งบอกสมัยหน้าจะไม่มีแล้วนะนโยบายหนึ่งสองนะ เออนะครับ เป็นไงล่ะไอ้พวกด้อมส้มหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายก็ถ้ามีก็คงจะโดนยุบอีกนะ <laughs> นะ เออก็มันต้องไม่มีอยู่แล้วแหละนะครับแต่พฤติกรรมนะมันก็ยังไม่เปลี่ยนไปหรอกไอ้พรรคเนี่ยนะมันก็ยังไม่โพสต์ถวายพระพรวันที่ห้าวันไหนก็แล้วแต่มันไม่โพสต์ถวายพระพรเหมือนเดิม นะครับ มันก็บอกว่าอะไรนะ พรรคอื่นก็จะไม่มีข้ออ้างในการร่วมรัฐบาลกับเราแล้วนะเพราะเราไม่มีหนึ่งหนึ่งสองแล้วนะเออว่างั้น ยังจะคิดเป็นรัฐบาลอีกเหรอวะ นะ <laughs> ก็คราวที่แล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ร่วมรัฐบาลกับมันเนี่ยเพราะมันมีการนโยบายที่จะแก้หนึ่งสองไง นะเขาก็เลยไม่อยากร่วม